สวัสดีครับแฟนนาโปลีทุกท่าน หากคุณชื่นชอบผลงานของควิชาควารัตสเคเลีย ข่าวนี้เหมาะสำหรับคุณเลย อันโตนิโอ คอนเต้ ผู้จัดการทีมนาโปลี มีความเห็นต่อฟอร์มการเล่นล่าสุดของควารัตสเคเลียในเกมที่นาโปลีเอาชนะมอนซาวควารัตสเคเลียผู้มีส่วนสำคัญในการคว้าชัยชนะ ถูกดิสคณะถูกเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่75ซึ่งทำให้เขาแสดงความไม่พอใจออกมาอย่างชัดเจน แม้จะมีการแสดงความไม่พอใจคอนเต้กลับมองเหตุการณ์นี้ในแง่ดี โดยชื่นชมความมุ่งมั่น และทุ่มเทของควารัตสเคเลียคอนเต้กล่าวว่า ผมชอบที่เห็นนักเตะแสดงอารมณ์ออกมาแบบนั้น มันแสดงให้เห็นว่าพวกเขาใส่ใจกับเกมอย่างมาก อย่างไรก็ตาม คอนเต้ยังเน้นย้ำถึงความสำคัญของการควบคุมอารมณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อผู้ตัดสิน เขาชี้ว่าปฏิกิริยาของควารัตเคลียอาจไม่ใช่เรื่องปกติสำหรับเขา การรักษาความใจเย็นเป็นสิ่งสำคัญเพื่อจบเกม ด้วยผู้เล่นครบทั้ง 11 คน มุมมองที่สมดุลของคอนเต้ไม่เพียงแต่อาจเน้นย้ำถึงความทุ่มเทของควารัตเคลียเท่านั้น แต่ยังแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของความเป็นมืออาชีพในสนามอีกด้วย ติดตามข่าวสารเพิ่มเติมจากวงการฟุตบอลได้เร็วๆนี้